โอ้โหด่านในตำนานกลับมาแล้วเว้ยมาชูปิกชู อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับวันนี้ผมมาเดวีนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม pb นะซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นด่านมาชูปิกชูนะฮะซึ่งด่านนี้ถือว่าเป็นด่านในตำนานเลยนะฮะโอ้โหในสุดก็กลับมาจนได้นะฮะอุ้ยด่านนี้มันค่อนข้างที่จะสวยงามมากเลยนะฮะเพราะมันเป็นด่านอารยธรรมโบราณฮะโอ้โหมึงบุกฐานกูเลยเหรอวะ หยามกูไปแล้วนะเว้ย นี่ฮะซึ่งด่านมันเล่นง่ายมากเลยนะบอกไว้ก่อน อันนี้คือฐานเกิดฝั่งสีน้ำเงินนะเดี๋ยวขอเพิ่มแสงสักครู่นี่ฮะ ก็จะเป็นลักษณะท้องฟ้าเปิดนะในด่านนี้ใครที่เคยเล่นค่ายเก่าๆนี่จะเห็นนะโอ้ใครยิงกูวะโอ้โห เมื่อกี้มันยิงกระสุนมาไม่โดนพี่สักเม็ดเลยโอ้โหเป็นไงอ่ะพี่โปอมตะเห็นปะ <laughs> โอ้โหดูวิวมันดิสวยยอดสวยงามมากเฮ้ยด่านนี้มันบั๊กได้อยู่นี่ ไม่รู้เขาแก้หรือยังนะเมื่อก่อนบั๊กได้นะฮะ เมื่อก่อนมันเคยบั๊กได้อยู่โอ้โหไม่ตายทั้งนั้นเลยอะไรวะนี่ไงยิงไปโอ้โห เรียบร้อยฮะเกลี้ยง พี่โคตรชอบเล่นด่านเนี้ยเมื่อก่อนอ่ะคือมันฆ่าง่ายนะฮะแล้วก็จุดแอบเยอะนะฮะเดี๋ยวพาไปดูฝั่งเกิดของฐานสีแดงกันเลย แต่สักครู่หนึ่งต้องย่องย่องไว้นะนี่ฐานเกิดฝั่งสีแดงจะอยู่บริเวณนี้นะแต่เราดูมันเกิดเราดูมันเกิดมันจะเกิดปะวะ นี่ไงโอ้โหอะไรเพื่อนหลบดิโอ้ขอโทษที่กูพามาตายเพื่อนนี่ไงเข้ามาอืมกูแอบตรงเนี้ยเขาเรียกจุดแอบของพี่จุดเนี้ยเห็นปะ โอ้ฆ่าโคตรง่ายมันมากอ่ะ อย่าลืมไปเล่นกันนะน้องๆโอ้โหพี่โคตรชอบเลยตำนานกลับมาแล้ว ซึ่งด่านในตำนานนี้ก็กลับมาบ่อยนะช่วงนี้อย่างเช่นด่านเฟสล็อกนะฮะด่านในตำนานที่บั๊กเยอะที่สุดในเกมแล้วก็ยังกลับมานะฮะไม่แน่ว่าด่านกีรันอาจกลับมาก็ได้นะฮะ ต้องรอชมดูตอนต่อไปเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว มันมันไปไหนวะ นี่ไงนี่ไงโอ้โหยิงอย่าลัดอย่าลัดสวยงามเพื่อนเฮ้ยหลังหลังนี่นี่นี่ มาดิโอ้โห มันง่ายยิ่งสิเอ้ยซะยิ่งกว่าปลอกกล้วยเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมึงอย่ามาบังกูดินะฮะยืนอยู่จุดนี้เห็นได้ทั่วแมปเลยดูดิ โอ้ยโคตรสวยอะชอบ เนี่ย อุ้ยมันเห็นเป็นฐานเกิดเราเลยว่ะเนี่ยพี่ชอบมายืนตรงเนี้ยแล้วมันจะเห็นเป็นฐานเกิดดูวิวสิโอ้โห สวยกว่านี้ไม่มีด่านไหนอีกแล้วนอกจากมาชูปิชูซึ่งด่านนี้พี่ต้องขอบอกแบบอันนี้สาระความรู้นะฮะมันมีจริงในของจริงนะสถานที่จริงมันมีนะฮะด่านเนี้ยจำลองมาจากของจริงนั่นเองนะฮะมาชูปิชูเป็นสถานที่อารยธรรมโบราณนะฮะที่ คนสมัยก่อนเขาสร้างไว้เออ เอาง่ายๆคนสมัยก่อนเขาสร้างไว้นะฮะซึ่งสวยนะการดีไซน์ออกแบบเขามันเป็นยังไงอ่ะ อืมมึงยิงกูเหรอโอ้โหเอ้ย อืม ไปลุย แต่ด่านนี้ค่อนข้างที่จะเป็นด่านที่ใหญ่นะถ้าแนะนำการเล่นนี้ให้เล่นแปดแปดไปนะถ้าเล่นสี่สี่นี่โอ้โหหากันตาแหกเลยฮะไม่เจอเลยมันอยู่ตรงไหนที่แอบเยอะมากนี่ไงเจอแล้ว first shot first shot พี่อะคิดแม่นระดับร้อยระยะไกลอะไม่ได้แดกพี่หรอก นั่งอ่านไงไอ้ห่านี่โปรล็อกหัว โถ่เอ้ย อ่าก็นี่ฮะตำนานเรากลับมาแล้ว เห็นหลายคนเรียกร้องกันเหลือเกินนะฮะว่าให้มันกลับมามันก็กลับมาแล้วก็อย่าลืมไปเล่นกันเยอะๆเลย ชอบมากเดี๋ยววะเฮ้ยใครยิงใครยิงโอ้โห เกือบตายเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยมันเคยบั๊กได้ตรงไหนวะเดี๋ยวพี่พาไปดูแป๊บหนึ่งอันนี้ไม่ได้แนะนำนะ แค่พามาดูว่ามันยังได้อยู่หรือเปล่าแค่นั้นเองเนี่ยตรงนี้ เดี๋ยววะเมื่อก่อนได้นะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วนะฮะไม่น่าจะได้แล้วโอ้โหมันลงมาแล้ว ใจเย็นเพื่อนใจเย็นขอขอดิโอ้โหโอ้โหเหลือหนึ่ง เหลือหนึ่งเองอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้างบนฐานเยอะมีประเด็นข้างบนมีประเด็น อยู่ไหนหมด เดี๋ยววะ นู่นไงนู่นไงยิงกันอยู่ ใช่ปะ นี่ไงนี่ไงโอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ไหนวะ เนี่ยเนี่ยมันมันยิงกันแถวเนี้ย โอ้โห ดีนะมันมาพอดีนี่ฮะห้องนี้ก็จะเป็นห้องพวกห้องหินนะฮะแล้วก็มีคอมอยู่ตรงนี้เออตรงนี้ก็เคยบั๊กได้นะตรงนึงอะไม่รู้ ไม่น่าจะได้แล้วนะเออไม่น่าจะได้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้แล้วอะ ใครที่เคยเล่นแบบสมัยก่อนหรือค่ายก่อนนี่น่าจะรู้ดีนะฮะ สำหรับเจ้าด่านโอ้โหนั่นไงไอ้นี่อีกละมันยิงหัวพี่สองรอบวะเนี่ยมันโปรล็อกปะวะ มันต้องโดนแล้วมันต้องโดนแล้วไอ้เนี่ย แหม จะมายิงคนเทพไม่ได้ ชอบเหลือเกินด่านนี้นี่เออมันจะมีจุดเกรียนจุดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แนะนำแป๊บหนึ่ง ด่านนี้จุดโคตรเกรียนเลยฮะ แนะนำใช้ปืนพวกอะไร แอนตแม็กหนึ่งร้อยอ่ะหรือว่า snipe นะฮะเนี่ยซุ่มอยู่ตรงนี้เห็นปะมันจะเห็นฝั่งศัตรูได้หมดเลยนะถ้าใช้ snipe Barrett นี่โอ้โหโคตรเกรียนพี่บอกเลยฮะตรงเนี้ยพี่โคตรชอบเล่นอ่ะเมื่อก่อนนะโอ้โหหลังนั่นไงไอ้กากมันจะมาตุ๋ยหลังได้ไงวะไม่หนึ่งหนึ่งเผชิญหน้าเลยอ่ะโอ้โห เมื่อกี้กำลังแนะนำอยู่เนี่ย เฮ้ยนี่ไงกูว่าแล้วโอ้โหมึงมึงมายืนในกระฐานมึงเลยเนี่ย อันนี้มันฐานกูดูได้ฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้มันยืนไปบอยแบนด์นะฮะ <laughs> อยู่ไหนหมดวะโอ้โหฝั่งเราดูเหมือนฝั่งเราจะวินว่ะเป็นยังไงเจอละนี่ไงไอ้นี่ไอ้นี่โอ้โหหน้ากากหลุด ดีนะพี่ก้มทันเมื่อกี้ ด้วยความไหวพริบที่แข่งแชมป์โลกมายี่สิบปีโอ้โหนั่นไง หลบไม่ทันเฉยๆเมื่อกี้ เมื่อกี้เน็ตมันแลก เน็ตเหลืองนะเมื่อกี้เน็ตพี่อ่ะโอ้โหงั้นมันไม่ได้ยิงพี่หรอกไปลุยเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหด่านนี้ค่อนข้างที่จะปาระเบิดขึ้นไปยากนะนี่ไงเจอแล้วโอ้โห มาใกล้งี้ผมเสร็จโจสิคลาส ด่านนี้เวลาเวลาเดินนะยะมีเสียงด้วยวะ อ่าได้ยินปะ จะเอ๋นี่ไงโอ้โหเราอยู่ตั้งสูงกันมาเราต้องได้โอ้อะไรวะโจนี่โอ้โห มาเดี๋ยวพี่จะมาอยู่ฝั่งสีแดงมั่งนี่โอ้โหเกิดมาปุ๊บได้ยิงปั๊บเป็นไงล่ะ ยิ่งกว่าดวงอีกนะเนี่ย <laughs> มันคงโชคร้ายนะเนี่ยฮะพี่อยู่ฝั่งสีแดงนะเรามาเล่นฝั่งสีแดงกันมั่ง เมื่อเมื่อกี้พี่อยู่ฝั่งสีน้ำเงินไปนะนี่ฝั่งสีแดงก็จะเกิดบริเวณไว้ทุยบริเวณตรงนี้นะเออนี่ฮะโอ้ดูภูเขาเนี่ยกะเหมือนภูเขาน้ำแข็งใสเนาะแล้วก็ราดน้ำแดงมาโอ้โหน่ากินเหลือเกิน <laughs> ไปทำอะไรจะบั๊กเหรอเพื่อน จะบั๊กเหรอ สงสัยไม่เคยเล่นสงสัยไม่เคยเล่นแน่เลย <laughs> โอ้ไปลุยนี่ฮะฝั่งสีแดงเกิดมาให้เดินขึ้นมาตรงนี้นะฝั่งสีแดงนี่ไม่ค่อยมีจุดซุ่มนะมันจะไม่เหมือนฝั่งสีน้ำเงินเอ้ยฝั่งสีแดงนี่จะเป็นจุดสูงกว่าฝั่งสีแดงนะ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายให้ดูนะน้องๆอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ก็คือยังไงเห็นปะมันจะเป็นจุดสูงกว่าฝั่งสีน้ำเงินอ่ะฝั่งสีน้ำเงินต้องขึ้นมานะถ้าจะมายิงพวกเราอ่ะเห็นปะน่ะฝั่งสีน้ำเงินมันอยู่ตรงนู้นอ่ะ เออน่ะเห็นปะน่ะน่ะน่ะ เดี๋ยวตอนนี้นี่ไงเจอเจอเจอแล้วมันกำลังขึ้นมาเมื่อกี้เห็นเมื่อกี้เห็นได้ไงเฮ้ยเราเห็นมันด้วยเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหเห็นปะเอ้ยแอบตัวนี้ก็เกรียนเหมือนกันนะสำหรับฝั่งสีแดงเนี่ยเห็นปะมันไม่เห็นพี่อ่ะนี่ไงนี่ไงแล้วก็ซูมยิงโอ้โหได้ตัวหนึ่งแบบ easy นั่นไง headshot อยู่ไหนเอ่ยจ๊ะเอ๋นี่ไงเจอเจอเจอแล้ว <laughs> จ๊ะเอ๋แอบอะไรไอ้อ้วนไอ้อ้วนแอบอะไร อย่าแอบพี่ด่านเนี่ยนี่ไงเฮ้ยมีจุดตรงนี้ด้วยนะฮะเนี่ย พี่เรียกมันว่าจุดซอกลับนะฮะคือมันสามารถเดินไปอย่างไงเออนะมีที่แอบลับๆด้วยฝั่งมันเดินมาก็ตุ๋ยมันสิ เอ้ยตรงนี้นี่ไม่ค่อยมีคนเดินมานะถ้าพี่สังเกตบ่อยๆเห็นปะเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้ก็ได้ฝั่งสีน้ำเงินเดินมาแล้วก็โอ้โหตุยหลังมันสบาย แบบลักคิวเขาเรียกลักคิวแล้วกันเดี๋ยวพี่มาอยู่ฐานเกิดมันว่าตอนนั้นได้ไงเจอละ ขอได้เปล่าเฮ้ยกระสุนหมดโอ้มาหมดแล้วตอนนี้วะ โถ่เอ้ย กระสุนหมดอีกเมื่อกี้ไม่งั้นพี่พี่ได้คิวไปละ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเจอแล้วจะโอ้โหมันเห็นพี่ต้องแอบต้องแอบใจเย็นนี่แอบบอลเลนตรงนี้โอ้โหไม่ได้แดกผมหรอกผมอะเซียนด่านนี้เป็นคนออกแบบ พี่ <laughs> ล้อเล่น มามาเฮ้ยมันเดินวนกับพี่โอ้โห เต็มเต็มเลยลูกซองเต็มหน้าเลยเมื่อสักครู่ โถ่เอ้ย มาลุยลุย ด่านนี้เล่นอัพก็ดีนะฮะเพราะมันเป็นด่านแบบยังไงค่อนข้างที่จะระยะไกลนะฮะระยะระยะไกล <laughs> พูดไม่ชัดเลยพี่ พอดีพี่ไปอยู่ฝรั่งเศสมานานไงเราเล่นเราเล่น <laughs> พี่ไปอยู่ญี่ปุ่นมา ไม่ใช่ไรสัตว์ <laughs> ขำๆนะฮะอย่าคริสมาก อยู่ไหนวะ นั่นไงได้ยินเสียงลูกซองโอ้โหมันบอกกันอยู่ตรงนั้นเหรอเพื่อนรอฉันก่อนหลังมา ดูโอ้โห หันหลังไม่ทันฮะทันอยู่แต่เคทูมันยิงพี่หัวแตกได้ไงวะ แหม เดี๋ยวมีปืนอื่นป่ะวะเนี่ย ไม่มีเลยเล่นชิดเนี่ยน่าจะดีที่สุดละ <laughs> เน่ๆตรงนี้ก็เกลียนเหมือนกันนะพี่บอกให้ตรงไหนวะเดี๋ยวเนี่ยอันนี้เราต้องอยู่ฝั่งสีน้ำเงินมั้งเอออยู่ตรงเนี้ยถ้าฝั่งสีแดงมาก็นี่ไงปุ้งยิงไปโอ้โหหงายหลังทันทีเลยฮะโอ้โห ใจเย็นพี่อยู่ข้างบนเลยเหรอ มันจะเด่นกันป่ะเปล่าคนเห็นง่ายนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันตายวะนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้ โอ้โหอยู่ข้างบนบวกกันแล้ว เฮ้ยข้างบนน่ะมีตัวนึงเนี่ยแน่แถวเนี้ยเสียงแถวเนี้ยนั่นไงนั่นไงเจอแล้วนั่นโอ้โหมาช่วยไม่ทันเพื่อนพุทธี sorry มาข้างหลังก็ตายสิคลัส นี่ไงเจอแล้วโอ้โหด่านนี้มันเดินมั่วเลยมันเล่นกันเป็นปะวะ ต้องคนอย่างพี่เห็นปะพี่เดินถูกหลักเห็นปะ อ่า ถ้าเดินถูกก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหนี่ไง headshot เดี๋ยวเราจะแล้ว snipe อ่ะมึง snipe เหรอ snipe ก็ตายเอ้ยใจเย็นมันมาแล้ว <laughs> แอบแอบแอบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีนี่มาสิมาสิโอ้โหนี่ไงพี่ เออด่านนี้มันยิ่งง่ายซะยิ่งกว่าปอกกล้วยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวแอบแอบเฮ้ยมันมาแล้วโอ้โห มันมีคู่เว้ยไม่ไหว โอ้โห แล้วเหลืออีกไม่กี่ด่านฮะด่านในตำนานที่ถูกออกไปก็น่าจะเป็นด่านไหนบ้างวะ ไอ้ด่านไม่รู้เคยเล่นด่านนี้กันหรือเปล่านะฮะไอ้ด่านที่มันเป็นวัดเหมือนแก่ๆเก่าๆแก่เออ แองโกเลียอะไรสักอย่างเออด่านนั้นน่ะมันก็เคยมีในไทยนะแต่มันเอาออกไปนะฮะแล้วก็ด่านกีรันไอ้ด่านกีรันนี้ไม่น่าจะกลับมานะเพราะดูเหมือนจะเป็นลิขสิทธิ์ของค่ายเก่านะฮะ อยู่ไหนเอ่ยเฮ้ยปืนอะไรวะปืนอะไรวะ ขอปืนหน่อยได้เปล่าเอ้ยจะปืนนั่นแหละซุ่มซุ่ม คนซุ่มยิงฮะดูดูดูนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว ยิงโอ้โหดีตรงนี้จุดเกียนเนี่ยเห็นเห็นฝั่งนู้นด้วยป่ะนี่ไงเฮ้ยมีคนเล่นสไนเกียนว่ะอยู่ตรงไหนวะเนี่ยน่ะ ยิงโอ้โหปืนแม่งโคตรดีดเลยให้ปืนร้านเกมมันนะ พวกที่ติดคาเฟ่จะได้นะได้ไงโอ้โหตายพอดีสวย เออว่าจุดสีแดงนี่ให้ซุ่มบริเวณตรงนี้นะฮะเนี่ยถ้าใช้พวกปืน เอ เค หรืออาร์คนี่จะดีมากนะตรงเนี้ยเออพี่แนะนำอีกจุดหนึ่งนะฮะเนี่ยโอ้โหโคตรเกรียนเห็นปะฆ่าโคตรง่ายอ่ะ เราไม่ต้องไปแบบเดินบวกกับเขาเลยเราซุ่มอยู่บริเวณแถวเนี้ยเออเนี่ยได้คิวเยอะด้วยเห็นปะ เนี่ยพี่ได้อีกแล้วเห็นปะ โอ้โหมันจริงๆที่นี่ไง snipe อยู่ตรงนั้นยิงยิงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนโผล่มาตรงนั้นว่ะหืมเล่นเป็นนี่ว่าไอ้หนูแต่ไม่ได้แดกพี่หรอกพี่รู้ทุกซอกทุกมุมของด่านนี้ เอ เค โอ้โห เอ เค ต่อด้วย เอ เค ฮะนี่ปืนเกียร์ของเราเฮ้ย เอ เค ก็ดีนะปืนเพราะปืนมันนิ่งฮะสามารถยิงแบบยังไงตรงตัวศัตรูแถมปืนมันหนักด้วยนี่พี่ยืนแบบข้างบนเลยสัตว์วัดเป้าวัดเป้าวัดก็โผล่มาโอ้โหไม่ใจเลยว่ะอุตส่าห์ยืนข้างบนให้ยิง แต่ว่าโผล่มาเด้ นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วหืมปืนไม่เอ้ยปืน ยิงไม่โดนเลยโอ้ยเจอแล้วเจอแล้วนี่ไงนี่ไงคอยดูนะ ได้ไงได้ไงเห็นปะเนี่ยนะพี่ยิงไม่โดนว่ะ หืมหน้ากากมันหลุดหน้ากากพี่ก็หลุดเอาก็ประมาณนี้หากชอบใจก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย อย่าลืมไปเล่นกันด้วยล่ะดันในตำนานกลับมาแล้ว